สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่ที่ซาปาค่ะ มาต่อ อี พี สี่ กันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะถึงเมืองซาปาแล้ว ที่ซาปาเขาจะมีรถตู้มารับเนี่ย เราขึ้นรถตู้แล้ว คนหนึ่ง ประมาณสาม สามสิบพันดองอ่ะ ต่อคนหนึ่ง เขาพาถึงหน้าโรงแรมที่พักเลย ไป ไปกันเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองซาปาด้วยกันเนาะ
กำลังจะขึ้นไปสปา
ไปจะไปขึ้นเมืองอะไรนะยอดเขาปาชีปัง ถึงแล้วโรงแรมที่เราจะพัก
หน้าโรงโรงแรมที่เราพัก คนเยอะมากเพราะตรุษจีน มาสปาก็พักโรงแรมเดิม มวงทัน เราชอบก็สะอาดดูดี อาหารก็อร่อย นี่ วันนี้เช้านี้กินขนมจีนปลาเนาะ คนเวียดนามเขาเรียกบุญกา
อร่อยไม่อร่อยหมดถ้วยแล้ว
มากินกันเด้อมาชิมกันเด้อนี่ คนนี้เขาบอกอร่อยไม่อร่อยหมดถ้วยแล้ว อร่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาละ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนน้ำซุปเขาหอมหอมนัวนัวก็เหมือนกับแกงลาวบ้านเราอ่ะ เขาใส่ใบใบอะไรนะ ใบผักชีลาว เออ มันเลยหอมอร่อย เหมือนแกงบ้านบ้านบ้านเรา มาเที่ยวมาพักโรงแรมนี้ก็ดีนะ ใช้ได้เลยอ่ะ พันกว่าบาท ไม่ไม่ไม่เอาไว้นั่นแหละ มันจะได้กั้น อ๋อ จานกั้นใช่ไหม นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ นี่มีปลา ปลาเขาทอดนะ ปลาอะไรไม่รู้ แล้วก็มีไข่ แค่นั้นเอง แล้วเราก็เราก็ใส่ผักเอา ผักเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเหมือน เหมือนบ้านเรานั่นแหละ กินกับผัก กินปลาทอด อ๋อ ตะกี้ไม่ใช่ไข่ตู้เต้าหู้ อืม ปลาทอดครับใส่พริกหน่อย กินจบขอกินต่อนะคะ โอ้เย็นไม่เย็นใส่หน้ากากสองอันเลย ปิดมิด <laughs> กำลังจะขึ้นรถไฟ อุ้ยข้างหน้าดีกว่า อ้วนนั่งป่ะ อ้วนมาดิอ้วน นั่งได้ไหม ไหวไหม ยืนไหวไหม ออกแล้ว เข้าถ้ำ
Đi cái xe nó không sợ mà cái, cái, <laughs> toàn nhớ cái cái quả mà ngồi cái xe cái xe điện,
Chuyến tàu hai không hai ba đã chuẩn bị xuất bến. Xin mời quý hành khách kiểm tra kỹ càng hành lý. Xin vui lòng bỏ lại những
cái quả cái quả mà <laughs>
buồn, đau,
cái quả mà cái xe mà nó giật giật nó ngồi ở ở cứ nhớ ở
đắng cay, giận ghét,
chỗ du lịch ở chỗ
chỉ mang tới sức khỏe, hạnh phúc,
chỗ núi Cốc kia, ờ, nó giật cho
niềm vui, tự do và sự thịnh vượng. Xin chào hai không hai ba. Xin chào Phan Xi Păng.
Xin chào
Xin chào Việt Nam.
Xin chào Việt Nam.
tôi lên gặp trời đây.
Xin chào Việt Nam đi con ơi. Xin chào Việt Nam. Xin chào Phan Xi Păng. Bà chào Việt Nam đi bà. Xin chào Phan Xi Păng. Xin chào Lào Cai, Mù Cang Chải.
ข้าวมาแล้ว
Đây là vườn hoa.
หนึ่งนาฬิกา นี่ดอกไม้ เมื่อยแล้วเปล่านั่งก่อนไหม อ่ะ
โอ้ คือน้ำ เป็นเหี่ยวเลย
อืม ออกไปชมสวนดอกไม้ ไหม อุ้ย ผ่านหมด
เอ้า เมื่อวานโอ้ไม่ได้บัตร
อืม เพราะว่าไม่ได้ชาร์จ เดินขึ้นไปเรื่อยๆก่อนเพื่อน ก็มีทางเดินให้ไม่ต้องขึ้นกระไดก็ได้ เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว เดินไปพักไป ไปกัน ดูดอกกระหล่ำสีม่วง อ่าพอมันบานแล้วมันเหมือนดอกไม้ สวย ขึ้นถูกถึงแล้ว
นี่เป็นอ่าง นี่ไงร้านอาหาร
เอาไหมไปกินก่อนไป ไปนั่งกินก่อนค่อยไปต่อ
ตรงขึ้นตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้แหละเนี่ย ที่เขาเข้าไปแหละหมูยอลงไป แล้วประกบอีกอันหนึ่ง ก็กินแบบนี้เลยเอาไปเอาใบตองออกแล้วก็กัดกินได้เลย อร่อยนะเพื่อนๆ เหมือนข้าวเหนียวกับหมูยอนั่นแหละ
อืม
อร่อยไหม อันนี้หน้าทางเข้าที่จะไป ขึ้น เคเบิลคาร์ ดูเขาห่อลูกเขา <laughs> น่ารักจ้ะ หนาว เวทีโชว์ลำแมว วิว ดูมีลิฟต์เขาไม่ยอมให้เปิดลิฟต์ลงเลย มีแต่ลิฟต์ขึ้นนะ สูงนั่นเลยนะเขี้ยวมาก
พ่อไอ้สิ่งเยี่ยวบ่อยไหม
อะไรนะ ไม่มีอะไรนะ ไม่ได้ยิน
มันไม่เห็นใจคนแก่
<laughs> เออเขาแปลกเนาะ มีไหม
ใช่ลิฟต์ไหม
ใช่ ใช่ลิฟต์แต่ว่า แต่ว่าเขาเปิดหรือเปล่าเรากำลังรอกระเช้า รอขึ้นกระเช้าแล้วกำลังมาแล้ว ไปข้างหน้าเลยเนี่ยไปข้างหน้าเลยเออ เออ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ใหญ่นี่
นี่ตรงนี้แหละ <laughs> ก็เออมีเพื่อนเยอะ โอ้ เสียว ก็ก็ลงแล้ว เสียว คนถ่ายกันเต็มเลย
Cảm giác mạnh. Đây có có bể bơi ở đây đó này.
ผ่านไปผ่านไปเขาหนึ่งลูกแล้วอันนี้ลูกที่สอง ใกล้ใกล้ถึงเขาแล้ว กำลังขึ้น เขาที่สองสูงขึ้น กำลังขึ้นเขาที่สอง สูงขึ้นไปอีก กับวิวนะวิว อยู่ โอ้ถึงแล้ว ถึงแล้วก็ดีใจ
Để xem là có nàng tiên rồi bay qua.
อ่า
Một chiều một đường trèo lên đường tắt qua lên mấy nhất lên trên này là không không sướng rồi đấy.
เอาของหนูให้ไหม
ยังยังได้อยู่ เสียวเวลาก็คือวันนั้นตีเสียว เห็นแล้วเห็นพระอยู่
Pháo đi đây.
ขึ้นสูงอีกอะ สายก็สูงไปเรื่อยๆอ่ะ
Ôi, tính luôn này.
ดูไอ้หมอกเต็มเลย
มองไม่เห็นเลย
อืม มองไม่เห็นข้างล่างเลยเห็นน้อย ไม่มีความเขียวนะ ดู ดูขึ้นไปดูดู ดูหมอกมืดเลย มาอีกคันละ
Cao quá.
โอ้ยขึ้นสูงอีกแล้วน่ะ หูอื้อเลยอ่ะ
Xem khéo nhìn thấy có bật có bật ba ơn chăn ngựa đây.
ดู
Ôi đây, lò lò thầy gì luôn này.
ดูมืด
Nhìn thấy xem có bật ma ơn chăn ngựa đây không?
Ôi, đấy, đấy bắt đầu lên rồi này.
เนี่ยขึ้นเขา สูงสุดโอ้ พอมันขึ้นสูงแล้วก็ แล้วก็โห มันโยก มันโยก โอ้ ขึ้นสูงไปอีกเห็นแต่หมอกอ่ะเห็นแต่หมอกอ่ะนะ ขึ้นสูงอีกอีกอีกลูกหนึ่ง
Bây giờ cáp này mà nó nối được cái cáp sang cáp sang núi Tây Tạng rồi đấy.
เนี่ยกำลังมา
Sang Trung Quốc luôn. Ừ đấy.
Đường lên trên cạnh.
Trên cạnh thôi, mây mù đây. Anh ngồi
การขึ้นสวรรค์
เออละอยู่บนหมอกนี้เลยเนี่ยดูสิกำลังออกมาเป็นหมอกนะ
Ôi.
โอ้อันนี้สวย
Đây này, đây này, mây nó mây tầng mây này. Đấy, mình mình vừa đi xuyên xuyên thủng qua cái cái cái
โอ้ยสวยเลย กำลังขึ้นแล้ว อ๋อผ่านหมดแล้วเนี่ย ใกล้ใกล้ถึงเขาแล้ว
Cái này cũng có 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 nữa này, có chứ. Không có pháo.
นี่กำลังขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เสียวนะยิ่งเขาโหเสียว แต่เวลาขึ้นอ่ะเขาขึ้นไว วิว เว้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ก็โบกมือให้ ออกแล้วออกแล้ว บาย อันนี้เขาถ่ายมาให้ดูช่วงไหนมีหิมะก็เป็นแบบนี้ ถ้าช่วงไหนมีหิมะนะ ช่วงนี้ไม่มีหิมะ ยังไม่ลบ ร้านอาหารเนี่ยค่ะนี่อยู่ในนี้ ขนมเต็มเลย หอมหออ่ะไปดูไหนต่อหรือนั่งก่อน มีชมวิวนั่นไง มีข้างนอกขึ้นไปที่สูงไง ทางนี้คือเขาขึ้นกระได เดี๋ยวเราไปดูนี้ขึ้นกระเช้ามีป่ะนี่คือเข้ามาก็ร้านขายของฝาก เราก็จะขึ้น ข้างบนลุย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 เราก็มีลิฟต์ให้ขึ้นชั้นบน ขึ้นไปอีกชั้นสองก็จะเป็น ร้านอาหาร ร้านอาหารมีให้กินเยอะแยะ ชั้นล่างก็มีร้านอาหารชั้นสองก็มีร้านอาหาร เราก็จะขึ้น ข้างบนลุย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  ตรงนี้วิวยิ่งสวย ชั้นล่างอะ โอ้ หอนใจ โอ้โหยังมี ปีนแล้วก็ลง เจดีย์ยอด รอขึ้น รถไฟน้อย ขึ้นยอดโน้น
Tất cả các tất, tất cả đồng thanh tôi yêu uh, Phan Xi Păng này. <laughs>
สิ้นเลย
Nói rồi, em nói rồi đi. Ủa, cái dốc này ngửa hết cả. Ôi dồi ôi, nghiêng hết cả người.
ถึงแล้ว
Ga Trúc Máy, Trúc Mây, ga Trúc Mây. Ga đấy. Chuẩn bị tập kết nhá. Chúng tôi chúng tôi bắt đầu đoàn tàu đã lên, lên cập bến ga Trúc Mây rồi.
Nếu mà trèo thì nó cũng dốc này phải
Đề nghị quý khách
dùng cái này lên để cho
lên đỉnh. Đây mình ra lối bên thuận, bên thuận rồi, ra ra lối bên thuận rồi. Đây để vào. Đấy, ra này này. Đây mới bên trái quay.
ถึงแล้ว ต่อรถไฟ <laughs> เฮ้ยอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง โอ้ย ขอนั่งหน่อย bà áo đỏ đâu rồi? ตอนนี้เราอยู่เกือบสูงสุด แล้ว <laughs> ขาสั่นหมดแรง ถึงแล้วชั้น
Cái này cháu ơi, chụp một tấm ảnh với bố mẹ
ชั้นหนึ่งของเวียดนาม โอ้ สวยงามมาก สูงสุดแล้วสูงสุดแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปสักรูป เขาถ่ายฝั่งโน้นเยอะ ดูยอดสูงสุด อ๋ออันนี้อีกลูกหนึ่ง ก็มีหลายลูกให้ถ่ายอยู่ แต่ไม่มีธงชาติให้จับนะ เจ้าแม่กวนอิมสวยมาก ใครจะไปทางโน้นก็ได้นะ ใครไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ไปไม่ไหวแล้วได้แค่นี้ สวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินลงไปไหว้ เจ้าข้างล่าง ยืนไหว้เจ้า <laughs> กูด ขาลงเดินลง แต่เขามีรถไฟให้อยู่แต่อยากลงเอาเอง ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงวัดเจ้าแม่กวนอิมแล้ว ถึงแล้วจ้า หนาวสุดๆเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบ นี่ลงมาจาก กระไดนี้ นี่ สุดยอดเลยไหมลงไม่เหนื่อย แต่ ขึ้นเหนื่อยแต่ตอนขึ้นติ๊กขึ้นรถไฟฟ้า สวยงามเพื่อนๆเข้ามาถ่าย วัด วัดเจ้าแม่กวนอิม ลงไปดูวิวตรงนี้ ผ่านหมดแล้ว ว้ายได้ไง องค์เถยองค์ฝัดchỗ này เจอเจดีย์ วิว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  ทางลงนี่ไม่ได้มีลงอย่างเดียวนะ มีลงแล้วมีขึ้นแล้วก็มีลง เดี๋ยวไปถ่ายหลวงพ่อนะ พัดผมปลิวว่อยๆ สวยมากเลยเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามชมนะคะ จะชมด้วยกันนะคะ ลงแล้ว เสียวไหม อันนี้ยังขึ้นอยู่เลย จะสี่โมงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว
Thì ở đây cũng có người sống nè.
ที่นายังไม่มีขึ้นเขียว
ถึงแล้ว เที่ยวเสร็จแล้ว ยายเหงือกเนี่ยฝั่งนี้ก็มีของขาย ยายเหงือกจะซื้ออะไรซื้อ ไปเลย ดูวิววิวกลางคืน ที่โรงแรม ดูกระจกมันไม่สะอาดมันเลย มัวไปเลย <laughs> ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตาม ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ